สวัสดีนะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพรักเราก็ถึงเวลาอันสมควรนะฮะที่ต้องลุยงานกันแล้วนะวันนี้พักไม่เยอะนะ เอฟ ซี พักประมาณสักสามสิบนาทีนะฮะ เออ เดี๋ยวเราไปสอบถามอันยายพ่อนเจ้ามีอันสายยางเงี้ยวๆอยู่บ่ที่หดน้ำ ดิน
เอาสายยางแม่ยัง
เงี้ยวอยู่บ่
เด้เงาอยู่ไหน
เงี้ยวบ่นะ
เงาเติบ
โอ้ยคอยเห็นสันกีรีอยู่
มันบ่ยาวหรอกนี่
อ่า
สามเมตรหน่อย แน่มันก็สองสามเมตรได้ยังเนาะเนาะเนาะ
อ๋อว่าสิซีดใจนั่น
น้ำเฮานะง่ายเสียบมันง่าย
ปักมันใจบัดนี้
ปักมันอยู่หั่นน่ะ
มองเสียบน้ำเจ้าอยู่ใส
ก็มองอะไรเปิดเลย
เอาเปิดแล้วแล้วเลยบ่ โอ้แจ๋ว โอเคโอเค เดี๋ยวเราจะเอาไวเมดลงนะ เอฟ ซี เราไปซื้อไวเมดมาแล้วก็อุปกรณ์ไฟ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอา ไวเมดใน เอฟ ซี ลง นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อไฟของเรา กินข้าวหลายๆเด้อยายสิได้แข็งแรง คอยเปิด มือถือยามแลง นั่งแยงลูกหลานเหตุความดี ได้ซอยเหลือดังหวัง เมื่อกี้ก็บอกยายนะ เอฟ ซี ว่าเราซื้อ
สายยางเราจะไปเดิน
ฮะ
ไฟด้วยนะไป
สายยางบ่
สายไฟให้แกด้วยแล้วก็ เทพื้น
อืม
บ้านเนาะ
โอ้กล้องคอยเอ้า ฮะ
เอาเที่ยวกันได้บนแหงแล้ว
นั่น
ล่าสุดใน เอฟ ซี เราก็ถืออุปกรณ์ ต่อไฟ มาแล้วนะพี่น้อง เดินไฟเลยน้องงานปูนเถอะหมูระบุนเลยเนาะ เออเดินเดินไฟก่อนดีกว่าพองานปูนมาถึงแล้วมันเข้าไปไม่ได้แล้วเนาะ แป๊บเดียวเนาะ มาบุญไปเรื่อยเนาะ มาเดี๋ยวผมจะหัดเดิน
ใส่ตรงนี้ก่อน
ตัวไหน
เฮ้ย อุปกรณ์เรายังไม่เก็บเลยเนาะ
เดี๋ยวเราจะ
เนี่ย จ้างไม่เสียไฟ ไปที่ร้านเพื่อน
ไปที่หลังกับมึง
ไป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 ดู
นี่แม่นบ่เฮาเฮาเฮาแล้ว
นะตาเลยแล้ว
เออ
เออ
ศาสนาทางนั้น
เออเอาฝาสลาทางนั้นก่อนผมเห็นแล้วอยู่
ไปยกนี่ออกไป ยกนี่ออกไปคุณไหม
ทั้งในทั้งนอกแล้วทั้งหลัง
อืม
เจออยู่ในรถหนา
นะไปเลิกปุต
ทุกอย่างแล้วนะ ตรงนี้มอบอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร โน่นโน่นไปโน่นไปโน่น ไปโน่นดีกว่า แล้วก็รื้อนั่งร้านเนาะเก็บ
อืมอืม
เตรียมของ
มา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 ฟังนี่เด้อ ฟังนี่ฟังนี่ เพราะว่ามันจะยิ่งอยู่
เอาบ่เอาใจเอาบ่เอาอันนี้บ่
เฮ้ย
อืม
เดี๋ยว
การให้ท่านก็เข้ากับเอา
เดี๋ยว
แง่เข้าไปแง่เข้าไปแง่เข้าไป
อืม
แง่เข้าไป ดันเข้าไป ดันเข้าไปพอพอพอ
ประทับตัวด้วยขา
เออผู้นึงให้จับนี่นะผู้นึง
แล้ว
อืม
ก็เอา บันได
อืม
อืม คิดฮอดแห้งๆ <coughs> ตัวหากับบอรับสาย
เตรียมเก็บขึ้นรถ
เกี่ยว
เดี๋ยวไปเอา สว่านให้อีกตัวนึง
อ่ะพี่น้องหลังจากที่ทีมงานเรากำลังเริ่มทำงานนะพี่น้องนะ
ฮะ เฮ้ยยะมีข่าวดีนะเอฟ
มีเซอร์ไพรส์นะแต่คนที่
ซี
โดนเซอร์ไพรส์นะไม่ได้มาด้วยนะ
อ่ะ
นะตัวที่โดนเซอร์ไพรส์สิเราต้องเรียกตัวที่โดนเซอร์ไพรส์
อาหลง ถ้าเป็นตัวนี่
ถ้าเรียกเป็นตัวนี่รู้เลยใช่ไหมว่าใคร
ใช่น่าจะเป็นอาหลง
นะก็ฮะ พ่อถึงกับตกใจ
พ่อ พ่อ พ่อ
ไม่ใช่พ่อเป็นตัวเหรอ
กับข้าวอาหลง
ช่างพงเป็นตัว พี่ไทโซ่เป็นตัว
จีจี้
ไว้ตัวเฮ้ย
อาหลงอาหลง
นายโพธิเป็นตัว
อาหลงอาหลงแน่นอน
นะก็เราก็มีเซอร์ไพรส์นะคะกับพี่กบนะ
อาหลง
พี่กบที่ให้ค่ากับข้าวเราวันก่อนนู้น
อ่า
โอ้ขอบคุณมากครับพี่กบครับ
อ่า เออตัว
นี่
ขอบคุณครับ
โอ้จะเป็นตัวเหรอ
ช่างพงหนึ่งตัวบ่
ฮะ
หนึ่งตัวเลย
เออเป็นตัวก็ยอมครับค่าโดยสาร
เอาเจ้า
อะไรอีกอะไรสิ
เจ้า
ข่าวดี ข่าวดีอีกแล้วเหรอ
อ่าสายด่วนเมื่อกี้
ฮะ
โอ้โห
บอกว่า
เชิญเชิญผมเอาเลยได้ไหม
บอกว่าให้ค่ากับข้าว
โอ้
หนึ่งตัว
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 ถ้าใครไปรู้ตัวว่าเป็นตัว
ครับผมครับผมก็ยอมครับผมยอมครับ
เอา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 อีกแล้วช่างพงเป็นตัวเป็นตัว
เออผมผมตัวผมก็ยอมครับ เออ
ถ้าใครรู้ตัวว่าเป็นตัวเนาะเป็นเจ้าของตัว่เนาะ
อืม ใช
ครับ
ก็ออกมารับเลยแล้วกันเนาะ
อืม
นะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะ ตัวก็ตัว
ไม่ใช่ของพ่อพ่อไม่ได้เป็นตัวนน
เอ
อ้าว
พ่อเขา
ผม
อ
นั่นนน
เออใช่ผมเนี่ยแหละ
พ่อเขาเลย
เอาดีเอาดี
มีลูกเป็นตัว
ใช่
ยังอีกยังอีกยังไม่ออกมาอีก
เอาพ่อมอบเงินให้พ่อเขาหน่อยพ่อ
ไอ้ ยะ
มอบเงินให้พ่อเขาหน่อยเลย
โอ้โห
มอบเงินให้พ่ออาหลงไง
โอ้โห
ดูท่าเขานี่
เอ้ยหายลงเยอะแล้ว
อืมอย่าพับอย่าพับ
อาหลง
อารมณ์
อา
เอาเอาเอา
อารมณ์
หลงเลี้ยงด้วยนะอาหลง
มาดีกว่า
จริงเหรอ
จริงไม่ได้โกหกจากพี่
เฮ้ย
อาหลงอาหลง
โกบ
นี่พี่กบมอบให้กับ
พี่พี่กบครับ
ครับ
ครับฟังนะครับ
มาทำไมมันได้กินดีจัง
ไม่ห้ามหันมา
นี่พี่โกบบอกว่าซื้อไก่เป็นตัวซื้อดิบๆก็ได้ไปต้มให้อาหลงกิน
เออ
ไปกินกับอาหลง
พี่พี่กบครับ ผมกินกับอาหลงได้นะครับเนาะ
ถ้าใครกินกับอาหลงรับรอง
ผมจะกินข้าวกับหมา
ได้เป็นตัว
ใช่
เออ
อาช่างพงมานี่ตัวตัวฮะตัวช่างพงเหรอ
อืมเนาะ
ตัวเองตัวเองตัว
อ่า
พี่
เองตัวเอง
พี่กบที่ดูดู YouTube อยู่เนาะ
เออตัวเองนะฮะ
ผมอยากไปกินข้าวกับหมาแล้ว
นี่ ที่สำคัญ
นะฮะ
อาหลงผมอ่ะปล่อยเป็นอิสระแล้ว
อือฮึ
แล้วก็
พี่ พี่กบเขาเป็นแฟนคลับอาหลง
โอ
อืมปล่อยเป็นอิส้ระแล้ว
อืม
ล่าสุดเมื่อวานพาไปหาหนูมันไปด้วยแต่มันไม่ยอมลงมาจากรถมันนั่งรออยู่ในรถ
อืม อืม
อืม
มันกลัวผิดศีลฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
มันก็ไม่ไปวันพระ
โอ้ย
มันรู้มันไม่กิน
รู้เรื่องอีก
หนูนะ
อืมอ่ะอ่ะมอบ
โอ้
เอามาปะ
มอบเงินเลย
อ่ะ
มอบเงินมอบเงินให้อาหลง
มามามา
โอ้โ
เลย
นี่คือ
ห
รอ
ค่า
รอกินกับอาหลงเด้อตอน
โอ
โอ้
เย็นเด้
้
เจ้าบอก
อ
ยมีการคุยกับท้องด้วยทุกท่าน
บอก บอกอะไรนะบอกพยาธิบอกโอ้
บอกพยาธิ
บอกพยา
เจ้า
<laughs> บอกไว้ก่อนเตือนไว้ก่อนอ่ะ
อ่ะ
ก็ขอบคุณ
ครับ
คุณอะไรนะ
พี่กบค่ะ
พี่กบนะฮะ
พี่กบ
เนาะอือฮึ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ
ครับ
อื
ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะให้มาห้า
ม
ผมจะเป็นคนรายงานนะพี่กบเนาะว่า
ร้อย นะฮะ
แอมโบที่จะซื้ออะไรให้กับ
อ๋อเจ้า
เออผมก็รอกินกับอาหลง
ใช่
อืม
เอาเอาเอาพิซซ่าเด้อ
อ๋อ
เอาหู
เอาเนื้อย่างชุดหนึ่ง
โอ้โหโอ้ยโอ้โห
อ๋อเจ้า
แจ๋ว
ก็ขอให้พี่กบนะได้คืนห้าร้อยล้านบาทนะ
โอ้โห
ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งงวดจะถึงนี้เด้อนะครับก็ ขอให้มีแต่คนรัก นะครับไปทางไหนก็ขอให้มีแต่คนรักคนหลงนะครับแล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
อือฮึ
นะครับผมสาธุ
ครับสาธุนะคุณกบเนาะครับผมนะ
สาธุนะ โอ
ขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับผม้นะฮะข่าวดีก็เรื่องงานนะฮะ
บุญนี้ใหญ่หลวงฮะ
โอ้ย
เซอร์ไพรส์แบบว่า
รอบบ่ายมาอีกแล้วนะฮะ
เซอร์ไพรส์เกือบทุกคนเลยนะจนไปถึงตัวนะพี่น้องนะ
ตอนนี้นะฮะลูกพี่ ใจไม่รู้ว่าทำอะไร
ใช่อันนี้จะซื้อไก่ให้ลงนะ
ยังไม่ได้พิมพ์
พ่อมาต่อยพ่อมาต่อยทำ
เดี๋ยวจะจะซื้อเป็นกิโล
จะ
เฮ้อพ่อมาต่อย
เอ้ย จะซื้อ ฮะ
ก็ว่าเธอได้ยิน
ช่างพงเริ่มจะเริ่ม
โป่งหาง
เริ่มมีหางโผล่แล้ว
อืมเริ่มมีหางแล้ว
อ่ะขอบคุณนะฮะขอบคุณมากๆนะที่
ก็ยังไงก็ขอบคุณพี่กบนะคะพี่กบก็เป็นแฟนคลับ
สนับสนุนนะฮะ
แฟนคลับอาหลงเนาะบอกว่าอาหลงน่ารักนะคะก็เลยให้
อืม
ค่ากับข้าวอาหลงมาเนาะ
ผมก็ดีใจนะ
ดีใจไหม
ผมผมดีใจ
มีคนรักอาหลงด้วยเนี่ย
ดีใจที่ไม่ลืมอาหลง
อืม
เดิมทีก็อาหลงกกอกเนาะตอนนี้ก็อาจจะเป็นอาหลงโพธิแล้ว
ใช่
อ้าวน็อตเราจะหมดแล้วนี่น็อตนี่นี่
นะครับ
เอามันซื้อมาเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอ
เหรอหมดอีกแล้วเหรอ
อยู่ไหน
โอเคครับผม
เดี๋ยวมา
ท้ายรถเยอะ
มามา
เราซื้อมาเยอะเนาะ
ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
อ่านะคะชอบ